ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 13 นะคะ เยล มรกต รัตนกุลชรค่ะ ก็หนูก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ เกิดที่จังหวัดชัยนาทอะค่ะ ก็เป็นตุ๊ดตั้งแต่เด็กอะเนาะค่ะ ไม่เคยรู้เลยว่าโลกข้างนอกเป็นยังไง อยู่ที่จังหวัดชัยนาทก็เป็นชีวิตชนบทนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมืองด้วย ก็ไปเล่นตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีความคิดเลยที่แบบว่าจะดูแลตัวเองอะไรเลยค่ะ ประมาณที่จะขึ้นม.4 ต้องย้ายถิ่นจากจังหวัดชัยนาทอะค่ะ มาเรียนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ เพราะว่าเลือกเรียนนาฏศิลป์นะคะ แรงบันดาลใจที่เหมือนแบบทำให้หนูอยากที่จะแบบประกวดทิฟฟานี่ก็คือประมาณปี 2011 ปีพี่แซมมี่อะค่ะ มันมีจังหวะหนึ่งตอนที่พี่แซมมี่จะได้รับรางวัลนะคะที่ยืนจับมือค่ะ พิธีกรที่ประกาศบอกว่าและหมายเลขที่จะได้ตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ในค่ำคืนนี้ แล้วมันเป็นเพลงเวทีชีวิตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
หมายเลข 5 ครับ
ฟินอะค่ะ อยากเป็นแบบพี่เขาบ้างอะค่ะ ก็เลยแบบดันด้นเข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง แอบแม่ไม่ได้บอกว่าเรียนต่อที่อ่างทอง แอบมาสอบที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะ อยู่ที่กรุงเทพ